ก็กล่าวสวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีเด็ดอาบังพังโตนะครับนะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับนะมีบอลเข้าตาอยู่3คู่นะบอลมีให้เล่นมากมายนะสำหรับค่ำคืนนี้นะ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลของวันนี้นะไปดูบอลเมื่อวาน3คู่ผมให้อะไรไปบ้างครับนะเมื่อวานที่ผมให้ไปอ่ะมีนะครับมี สูงยังบอยนะเมื่อวานผมให้ไปนะ สูง3ลูกครึ่งแล้วก็สูง FC Zurich 2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะ แล้วก็คู่ที่3นี้ผมให้ หน้าบอลเป็นดันดีนะราคาเสมอไปดูคู่แรกครับยังบอยครับเปิดราคาออกมาสูง3ลูกครึ่ง ถือว่ากินเต็มนะสำหรับคู่นี้แล้วก็คู่ที่2เนี่ย FC Zurich 2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะถือว่ากินครึ่งไป แล้วก็คู่ที่3ก็ถือว่าเจ้านะดันดีเนี่ยถือว่าเจ้านะสำหรับคู่นี้นะ 1-1 ไปนะครับสำหรับคู่นี้อ้าวไปกัน บอลสำหรับวันนี้เลย เอาเลื่อนขึ้นไป ครับคู่แรกเลยนะเป็น แมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลเลยนะคู่นี้ดุเดือดแน่นอนนะสำหรับคู่แรกนะคู่แรกเปิดมาก็ดุเดือดแล้วนะครับนะ แล้วก็คู่ที่2เลย ไวกิ้งพบกับโบโดกิมนะครับนะ แล้วก็คู่ที่3เนี่ยอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยอยู่ไหน สักครู่นะครับหาไม่เจออีกแล้ว เจอละ ลีกเบลเยียมโปรลีกนะครับนะ เวสเตอร์โลพบกับคลับบรูชนะครับนะ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe นะครับถ้าไม่อยากพลาดทุกการวิเคราะห์ฟุตบอลก็กดกระดิ่งนะครับนะ ไปที่คู่แรกครับแมนซีเปิดบ้านนะครับพบกับของอาร์เซนอลนะแข่งกันในเวลา 4 ทุ่มบ้านเรานะครับสำหรับคู่นี้นะต่อไปทางแมนซีนะครับนะ5 นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับแมนซีเอาชนะทั้งหมด5 ครั้งเลยนะสำหรับ2คู่นี้เจอกันนะแมนซีทำได้ดีมากครับไม่เคยแพ้เลยนะ สำหรับ แมนซีนะสำหรับคู่นี้ ส่วนผลงานในบ้านแมนซิตี้ถือว่าโอเคเลยครับนะรักษาบ้านได้ดีนะครับชนะหมดเลยนะไม่เคยแพ้เลยครับนะ rate ละผลประกอบการเนี่ย rate ราคาแฮนดิแคปเปิดออกมาเนี่ยทำกำไรไปได้ถึง4ครั้งนะครับนะแล้วก็เสียแค่1ครั้งนะครับนะ สำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับทั้งรวมเหย้าทั้งเยือนนะครับนะแมนซีก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ5 นัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีครับนะ ชนะไปทั้งหมด4นะครับแล้วก็ล่าสุดไปแพ้กันกระชับมิตรเนาะแค่กระชับมิตรนะเขา save ตัวนักเตะนะสำหรับแมนซี ผมว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ไปดูอาร์เซนอลมั่งครับ ผลงานนอกบ้านอาร์เซนอลนะครับนะ ชนะ2ครับเสมอ1แล้วก็แพ้2ครับนะ ผมว่าผลงานนอกบ้านของอาร์เซนอลก็ดูเป๋ๆไปทางไหนไม่รู้นะครับนะ แล้วก็ผลงานรวมเหย้าทั้งเยือนนะครับนะ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับนะชนะ2ครับเสมอ2ครับนะแล้วก็แพ้1นะครับนะ ส่วน rate ราคาเนี่ยเปิดออกมาลูกหนึ่งนะครับนะ ใช่ไหม ขอไปครับ rate ราคาเนี่ยเปิดออกมาครึ่งควบลูกนะครับนะ ไปดูข้างล่างเนี่ยขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ค่าน้ำ ทางเจ้าบ้านเนี่ยจากน้ำ9นะครับไหลขึ้นมาน้ำเต็มนะ ก็เกือบน้ำเต็มนะครับนะ ส่วนทีมเยือนเนี่ยจากน้ำเต็มเนี่ยไหลลงมาเป็นน้ำ9นะครับแล้วก็สูงต่ำเปิดมา2ลูกควบนะครับนะแล้วก็ราคาน้ำต้นสูงอยู่ที่ น้ำเต็มไหลลงมาเป็นน้ำ8ส่วนราคาน้ำต่ำนะครับ น้ำ9ไหลขึ้นมาเป็นน้ำเต็มนะครับนะสำหรับคู่นี้นะครับนะ เรทราคาเปิดมาครึ่งควบลูกครับแมนซีผลงานในบ้านดูดีนะครับนะไม่แพ้กับใครนะครับนะราคาเปิดอย่างนี้ครับผมว่าวันนี้ครับแมนซีในบ้านนะครับ ไม่ยอมให้ อาร์เซนอล ชนะแน่นะครับสำหรับแมนซีนะผมว่าวันนี้แมนซีต้อง ยิงอย่างน้อยนะไม่ต้องอย่างน้อยนะยิงยับแน่นอนนะสำหรับค่ำคืนนี้นะสำหรับแมนซีนะครับผม ไปกันที่คู่ที่2กันเลยครับคู่ที่2ครับไปในลีกของนอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับ ไวกิ้งครับเปิดบ้านพบการมาเยือนของโบโดกิมนะครับนะ แข่งกันในเวลาเที่ยงคืน15นาทีเวลาบ้านเรานะครับนะ5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับ โบโดกิม ชนะไป4นะครับแล้วก็ไวกิ้งชนะในบ้านนะครับ นะสำหรับคู่นี้ผมว่าโบโดกิม พัก5นัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีนะสำหรับโบโดกิมนะครับนะ ส่วน5นัดหลังสุดในบ้านโบโดกิมนะครับนะขออภัยครับของไวกิ้งนะครับนะ ก็ดูดีนะครับนะ แข่งไป5ครั้งครับนะแล้วก็แพ้แค่1ครั้งนะชนะไปถึง4เลยนะครับนะ แล้วก็ผลประกอบการนี่ถือว่า ทำกำไรไปได้ถึง4ครั้งนะครับแล้วก็ล่าสุดถือว่าเปิดเพลงมากแล้วก็ทำกำไรไปได้นะครับสำหรับไวกิ้ง และผลงานรวมเหย้ารวมเยือนด้วยนะครับนะ5นัดหลังสุดก็ทำได้ดีครับไม่แพ้เลยนะครับนะ ผลประกอบการเนี่ยทำกำไรไปถึง5เลยนะครับนะสำหรับไวกิ้งเนี่ย ไปดูผลงานของ โบโดกิมทีมเยือนนะ 5 นัดหลังสุดนะครับ 5 นัดหลังสุดก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ ชนะ 4 แพ้แค่ 1 นะครับนะสำหรับโบโดกิม ส่วนผลงานรวมทั้งเหย้าทั้งเยือนของโบโดกิม ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นะโดยล่าสุดไปชนะโบฮีเมียถึง 10-2 เลยนะ ชนะ ในบ้านไปบุกถึงบ้านเขาแล้วชนะถึง 4-2 นะแล้วก็ผลกำไรเนี่ยทำไปทั้งกำไรไปทั้งหมดถึง 4 นะครับนะ แล้วก็ขอไปครับทำกำไรไปถึง 3 แล้วก็เสียไป 2 ครับนะ ก็ ตารางคะแนนตอนนี้โบโดกิมอยู่อันดับ 1 เลยนะ แล้วก็ไวกิ้งอยู่อันดับ2นะแล้วก็ตอนนี้โบโดกิมนี่แข่งไป 17 ชนะ 13 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 แล้วก็ได้มา 43 และก็เสียไป 18 ครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 41 แล้วก็ตอนนี้อยู่บนตารางเลยนะครับ ส่วนไวกิ้งนี่ขออภัยครับ <coughs> อยู่อันดับ2ครับนะ แข่งไป 16 นะครับ แล้วก็ชนะ 11 แล้วก็เสมอ 2 แพ้ 3 ได้ไป 36 แล้วก็เสียไป 22 ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 35 นะห่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับนะสำหรับไวกิ้งกับโบโดกิมนะตารางคะแนนนะครับนะ ก็สำหรับคู่นี้นะครับนะ rate ราคาเนี่ยเปิด ต่อไปทางโบโดกิมนะสำหรับคู่นี้ สักครู่อยู่ไหนแล้วโบโดกิมไปไหนวะเนี่ย rate ราคาเนี่ยเปิดต่อไปทางโบโดกิมนะครับราคาเนี่ยเปิดมาปอปอนะครับราคาก็ยังนิ่งอยู่ที่เดิมนะครับไม่ขยับไปไหนเลยครับสงสัยว่าวันนี้ ทีมเจ้าบ้านกับทีมเยือนนี้น่าจะสนุกกันแน่นะครับน่าสำหรับวันนี้น่าจะยิงกันหงลูกไปถึงไหนนะครับนะ ไปดูค่าน้ำของฝั่งเจ้าบ้านครับราคาเปิดค่าน้ำเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยน้ำเต็มไหลลงมาเป็นน้ำ8ส่วนตอนฝั่งทีมเยือนเนี่ยน้ำ8ไหลขึ้นเป็นน้ำเต็มแล้วก็สูงต่ำเปิดมา3ลูกครึ่ง ราคาแล้วก็น้ำสูงอันนี้อยู่ที่น้ำเต็มนะครับนะจากน้ำ9ไหลขึ้นมาเป็นน้ำเต็มส่วนน้ำ ราคาต่ำตอนน้ำต่ำตอนนี้คือก็จากน้ำ8ไหลลงมาเป็น นิดนึงนะ8ก็8นั่นแหละ สำหรับคู่นี้ก็ผมก็ไม่อยากเล่นหน้าบอลนะสำหรับคู่นี้นะต่อมาปป ไวกิ้งก็ อยู่ในเกณฑ์ดีครับโบโดกิมก็เช่นกันนะสำหรับคู่นี้ผมมองว่าไปเล่นทางสกอร์ดีกว่านะครับนะ ราคาเปิดมา3ลูกครึ่งนะครับ สูงต่ำนะผมว่าวันนี้นะครับ สูงนะครับนะ คู่นี้ผมมองว่าสูง โบโดกิมขอไปสูงไวกิ้ง3ลูกครึ่งนะครับนะสำหรับคู่ที่2นะครับนะแล้วก็คู่ที่3ครับเป็นคู่ของ ไปในลีกของเบลเยียมโปรลีกนะครับนะ เวสเตอร์โลนะครับเปิดบ้านพบกันของคลับบูธ ผลงาน5นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับ คลับบูธชนะไปทั้งหมด3แล้วก็เวสเตอร์โลชนะไป1แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ย เมื่อ เดือน4ที่แล้วนะวันที่16เนี่ยเขาเสมอกันไปนะครับนะสำหรับคู่นี้นะ ก็เมื่อนานมาแล้วนะสำหรับคู่นี้ก็ แล้วก็ ผลงานในบ้านของ เวสเตอร์โลนะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับนะโดย นัดล่าสุดเนี่ยไปชนะกระชับมิตรกับวินไปแข่งกับวิเทเลมนะครับแล้ว ขออภัยครับวิลเลมทเวนะครับนะทเว เขาอ่านขออภัยนะ สำหรับการอ่านชื่อก็อาจจะอ่าน ไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะ ราคาเนี่ยแฮนดิแคปวันนั้นเปิดออกมานะครับปปนะครับ เวสเตอร์โลก็สามารถที่ชนะไปนะครับสำหรับวันนั้นนะครับนะ ส่วนผลงานรวมเจ้าทั้งเยือนของเวสเตอร์โลนะครับ5นัดหลังสุดนะครับ5นัดหลังสุดถือว่าทำได้ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ไม่แพ้กับใครนะสำหรับ4นัดนะครับนะ4นัดหลังสุดนะ ไม่รวมไอ้นี่มันก็ สำหรับอ้าวแพ้ไปนะสำหรับไอ้นี้นะมองไม่เห็นดีขอไป แล้วทีมเยือนวันนี้นะครับคลับบูธ5นัดหลังสุด คลับบูธ5นัดหลังสุดในนอกบ้านนะครับชนะ2แพ้3นะครับนะ โดยนัดล่าสุดเลยไปแพ้กับ AGF Out นะครับนะ ก็ถือว่า ผ่านไปแล้วก็ช่างมันนะครับสำหรับคู่นั้นนะครับนะแล้วก็ผลงานรวมเล่าทั้งเยือนนะของคลับบูธ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2ครับนะผลประกอบการเนี่ยทำกำไรไปได้แค่1ครั้งนะสำหรับคลับบูธนะครับแล้วก็เสียไปถึง3นะครับนะ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ครับ คลับบูธอยู่อันดับ9แล้วก็เวสเตอร์โลอยู่อันดับ7นะครับนะแล้วก็แข่งไป1นะคนละ1ครั้งนะแล้วก็เวสเตอร์โลเนี่ยเสมอไป1แล้วก็ได้มา2ก็เสียไป2ตอนนี้แต้มอยู่ที่1แล้วคลับบูธก็แข่งไป1เหมือนกันครับนะก็เสมอ1แล้วก็ได้มา1แล้วก็เสีย1ครับแล้วก็แต้มอยู่ที่1นะตอนนี้คือ อยู่ที่ อันดับ7อันดับ9นะครับอันดับกลางตารางทั้งคู่สำหรับคู่นี้นะครับนะ ราคานะครับ อยู่ไหนแล้ววะเนี่ยหาไม่เจออีกแล้ว ราคาเนี่ยเปิดออกมาราคาเนี่ยเปิดออกมาครึ่งลูกนะสำหรับคู่นี้ นะครับ ค่าน้ำนะครับ ของเจ้าบ้านของ เวสเตอร์โลจากน้ำ8ไหลขึ้นเป็นน้ำ9ส่วนฝั่งทีมเยือนจากขับบูธเนี่ยจากน้ำเต็มไหลลงเป็นน้ำ9แล้วก็สูงต่ำลงมา2ลูกครึ่งควบ3ครับไหลขึ้นเป็น3ลูกนะน้ำอยู่สูงอยู่ที่ จากน้ำ8ไหลขึ้นเป็นน้ำ9ส่วนต่ำเนี่ยน้ำเต็มไหลลงเป็นน้ำ9นะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ นะผมมองว่า ต่อไปทางขับบูธเลยครับ ผมมั่นใจว่าวันนี้ขับบูธน่าจะไม่ใช่น่าจะชนะเลยแหละนะสำหรับคู่นี้นะครับนะ สำหรับคู่นี้ เวสเตอร์โลเจอกับคลับบูธนะครับผมไปหน้าบอลนะสำหรับคู่นี้นะครับ ต่อคลับบูธครึ่งลูกครับ ครับ สรุป3คู่ผมให้อะไรไปบ้างนะครับนะ คู่แรกครับผมให้เป็นต่อแมนซี1ลูกนะครับนะ แล้วก็ คู่ที่2ครับนะผม สูงไวกิ้ง FK 3ลูกครึ่งแล้วก็คู่ที่3เนี่ยเป็นต่อขับบูธครับครึ่งลูก นะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมนะครับกลุ่ม VP ของเรานะครับนะ @bung789 นะครับนะ กลุ่มของเราตอนนี้นะครับเนี่ยมีทั้งหมดขอไปมีทั้งหมด14กลุ่มนะครับนะ มีกูรูอาจารย์ คอยวิเคราะห์ฟุตบอลชี้แนวทางการเล่นฟุตบอลให้กับ ทุกท่านเลยนะครับนะ มีทั้งบอลสดบอลเต็งบอลโยงนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับนะก็ @bung789 นะครับนะ ก็ สำหรับ อันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ